ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 วันนี้เป็นวันแรม 11 ค่ำเดือน 7 พระในวัดของเรา 31 รูป นาคมีอยู่ 3แต่นาคปีนี้คงจะไม่มากลูกหลาน มีผู้แสดงความจำนงมาแล้ว รวมๆแล้วก็คงจะเป็น6นาคที่ปันผ่านหลวงพ่อนะ แต่ก็ ปีนี้ปีโควิดต่างคนก็ต่างระเวียงระวัง แล้วก็พระในวัดของเราก็ยังไม่ทราบไม่เน่งเนี่ย ผู้ที่มาช่วยงาน ท่านหน่อยท่านก็มาช่วยงานท่านยังอยู่ในวัดของเราอยู่ แล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตรียม การเข้าพรรษา ขอให้พระในวัดของเราช่วยๆดูกุฏิ แต่ละหลัง มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน ให้ช่วยๆกันดูทั้งกุฏิฝ่าย อุบาสิกาฝ่ายโยม หรือทางบ้านสวน ทางบ้านสวนก็ถ้ามีปัญหาก็ ฝ่ายอุบาสิกา ก็ให้ รายงานเป็นจดหมายมาก็ได้ว่าตรงนั้นตรงนี้ มองแล้ว มันจะเสียหายหรือว่าชำรุดทรุดโทรม ควรจะได้รับการปรับปรุงแก้ไขตลอดถึง รั้วถึงราวอะไรทุกอย่างนะภายในวัด ก็ให้ เขียนเป็น รายงานมา ทางภายในวัดของเราก็เหมือนกันฝ่ายอุบาสิกา ก็ให้ฝ่ายอุบาสิกาฝ่ายผู้หญิงนั่นนะเข้าไปตรวจไปตราดู ไม่ต้องพระให้เข้าไป ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ให้เป็นสัตว์สายสัตว์อุบาสิกาเนี่ยเป็นผู้ตรวจตราดูว่าตรงไหนถนนหนทางที่ไหน ห้องน้องห้องน้ำเป็นยังไง เมื่อตรวจแล้วมีปัญหาก็ให้ เขียนเป็นรายงานมากุฏิหลังนั้น มันมีชื่อทุกหลังนะกุฏิในวัดนะ ชื่อแต่ละชื่อนะ กุฏิปี36กุฏิปี377กุฏิปี62กุฏิปี29กุฏิปี30มันมีชื่ออยู่แล้วนะมันมีปัญหาแต่ละหลัง หลังไหนแล้วห้องน้ำไหนให้บอก ก็จะได้หาช่างชาวบ้านหาช่างพระเขาไปดู แต่กุฏิภายในวัดก็เช่นเดียวกันถ้าหาหลังไหน ดูแล้วมัน เกิดเชื้อรามีเชื้อราขึ้นมาเกิดกลัวจะไม้มันจะผุ ครูบาเก่าทั้งหลายก็เนี่ยเอา ไข่ เอาน้ำมันเครื่องก็ได้หรือเอาน้ำ สีดำสีที่มันเข้ากันได้ไปทาไว้ก็ได้ เพื่อรักษาเนื้อไม้ อันนี้เป็นการรักษาเหมือนกันนะลูกหลานนะ แล้วก็ทางในเป็นยังไง เพดานเป็นยังไง ปิดมิดชิดไหม สิ่งเหล่านี้ก็ให้ พระเก่านะช่วยๆกันไปดูเป็นหูเป็นตา แต่ก็มีศรัทธาญาติโยม เอาเครื่องดับเพลิง หม้อดับเพลิง เห็นว่าไฟไหม้ <coughs> ที่วัดป่าบ้านตาด แล้วก็ศรัทธาญาติโยมบางท่าน ท่านก็เป็นห่วงนะ เป็นห่วงก็ได้ถวาย หม้อดับเพลิงมาตั้ง94ตัวมั้ง94 อัน หลวงพ่อก็ให้พระไปติดตามกุฏิไว้แล้วล่ะแล้วก็ พ่นเป็นสีขาวไว้ด้วย วัดป่านาคำน้อยนะ เพราะแต่ก่อนหน้านี้หลวงพ่อก็เคยมีนะ เคยเอาห้อยไว้ตามกุฏิแต่ไม่รู้มันหายเป็นที่ไหนก็ไม่ทราบ คราวนี้ก็เลย สลักตัวหนังสือไว้ด้วยบ้างแต่มันจะหายอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ แต่มันคงไม่มีขาหลวงพ่อวะนะ แอวหม้อตัวนี้คงไม่มีขาแต่คนนั่นแหละเอาไป <laughs> ถ้าคิดแบบหลวงปู่จามก็คงว่าเอาไปก็ช่างหัวมันนะวะ เอาไปเขาก็ไปใช้นะเขาไม่เอาไปเทงหรอกนะ หลวงปู่จาม <coughs> หลวงปู่จามว่าอย่างนั้นนะ แต่หลวงพ่อไม่ว่าอย่างนั้นแต่เป็นถึงจะเป็นหลานหลวงปู่จามก็จริงอยู่ ก็ไม่น่าจะให้ มันเสียหายเพราะมันเกิดอยู่ในวัดนี้ก็ควรจะอยู่ในวัดนี้นะ ไม่แสวงหาพัสดุที่หายแล้วนะ ไม่บูรณะพัสดุที่ค้ำค่าไม่รู้จักประมาณในการบริโภคสมบัติ ตั้งสตรีหรือบุรุษทุศีลให้เป็นเจ้าของสมบัติ มันผิดเลยหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เมื่อได้สมบัติมาแล้วก็ต้องรักษานะ เมื่อรักษาแล้วใครเอาไปเอาไปด้วยเหตุอันใด ก็ต้องสืบสอบดู ถ้าสืบดูแล้วไม่มีเหตุมีผลเอาไปทำไม รู้ไหมเป็นของวัดป่านาคำน้อยเห็นไหมตัวหนังสือนะ เขาไว้ใช้ในวัด เขาไม่ใช่เอาไปที่อื่น จุดประสงค์เจตนาของเขาผู้ถวายนะเพื่อเอามาไว้ใช้ในวัด ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นในวัด ที่กุฏิหลังไหนก็จะได้ใช้ นี่แหละอันนี้ก็คือมีผู้มีจิตศรัทธานะลูกหลานนะ หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็น หัวหน้าของวัดก็ลงขอบบุญคุณลูกหลานที่คิด ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้กับวัดนะ ให้ได้บุญได้หลายเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือ วัด แล้วก็พร้อมกันก็ให้พระทุกองค์ โจรจะเข้าพรรษาแล้ว ควรจะเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไร อันนี้ก็ให้ทุกคนนั่นแหละมีแผนวางแผนตัวเองไว้ ที่หลวงพ่อเป็นพระน้อยพระหนุ่มอยู่บ้านตาดก็เหมือนกัน หลวงพ่อก็กะไว้เหมือนกันนะปีนี้จะทำยังไงช่วงนี้จะทำยังไง ถ้าช่วงไหนจะ อดอาหาร เราก็เตรียมน้ำใส่ตุ่มใส่ อะไรไว้เข็นขนมาไว้ เพื่อเราจะได้ใช้ ในขณะที่เราอดอาหาร เราก็ไม่ได้ออกมายุ่งเกี่ยวกับใครเราก็อยู่พักตามลำพังของเรา เดินโยกมนั่งภาวนาบำเพ็ญอย่าง อุกเกล็ดเลยแหละ อยู่ตามลำพัง ไม่ใช่ว่าพออดอาหารขึ้นมาแล้ว ไปหาคุยกุฏินั้นไปหาคุยกุฏินั้นนั้นใช้ไม่ได้นะ อันนั้นเป็นยิ่งฟุ้งใหญ่ ต้องดูอดอาหารเข้ามาแล้วก็ดูจิตดูใจของตนเอง ภาวนาหาความสงบเข้าสู่จิตใจ อยู่ตามลำพังเน่งฮะ นี่แหละอันนี้ก็ให้พระลูกหลานทั้งหลายวางแผน ชีวิตของตนเองวางแผนการประพฤติปฏิบัติธรรมของตนเอง แต่สำหรับศรัทธาญาติโยมก็เช่นเดียวกัน ที่จะเข้าพรรษาปี63เนี่ย อีกไม่กี่วันข้างหน้า เป็นวันที่6นะลูกหลานเป็นวันอธิษฐานพรรษาของพระ แต่วันที่5เป็นวันอาสาฬหบูชา วันที่4เป็นวันปลงผม อีกไม่กี่วัน วันนี้ก็เป็นวันที่16แล้วเนี่ย อีกประมาณสัก20กว่าวัน ก็เป็นวัน เข้าพรรษาแล้ว เพราะนั้นพวกเราควรจะเตรียม ความพร้อมอย่างไร เมื่อเป็นฆราวาส จะประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างไร ในพรรษา ปีพุทธศักราช 2563 เนี่ย พวกเราเป็นพุทธศาสนิกชน ควรจะงดอะไรสิ่งที่มันงดยากๆถ้าธรรมดาวันธรรมดาเดือนปีธรรมดาแล้วก็งดยากใน3 เดือน ในพรรษาของพระ เราควรจะวางตัวอย่างไร อันนี้ให้เป็นลูกหลานทุกคนนั่นนะ งดเหล้างดบุหรี่งดการพนัน งดความโกรธ แล้วก็ให้ไหว้พระสวดมนต์ ไม่ได้ขาดนั่งภาวนาใน3 เดือนทุกวันไม่ได้ขาดวันละ 20-30 นาทีก็ว่ากันไป กันล้วนแล้วจะเป็นคุณงามความดีใส่ตนเองทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าวันไหนก็วันเก่านะ อันนี้หลวงพ่อพูดกล่าวไปให้ลูกหลานศรัทธาญาติโยมที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล อยู่ละคุณละมุมโลกไหนก็เถอะนะเมื่อได้ยินเสียงหลวงพ่อนะก็ ให้ตรวจตราดูตนเองให้ประกอบคุณงามความดีนะลูกหลานทุกคู่ทุกคนเนอะ ถ้าเราอยู่มุมโลกไหนก็ตามประเทศไหนก็ตาม อำเภอจังหวัดไหนก็ตามเราถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีนั่นแหละ ความดีนะจะเข้าสู่จิตใจของพวกเรา ถ้าพวกเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วมันตรงข้ามกันแล้วนะความชั่วจะเข้ามา อยู่กับคนนั้น ชุมชนกลุ่มนั้น มีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายเพราะอะไรเพราะมีแต่ความคิดชั่วแล้วก็ทำชั่วแล้วก็พูดชั่ว นี่แหละการที่คนเราทั้งหลายเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันไม่ได้แยกกันที่อื่นนะลูกหลานนะ แยกตาหูจมูกลิ้นกาย ยี่คนพิกลพิการ มันก็แยกก็ใช่อยู่ แต่แยกตัวใหญ่ๆจริงๆก็ยิ่งคือแยกใจ ใจนะแยก ถึงจะตาบอดแต่เป็นพระอรหันต์ก็ยังเป็นผู้เลิศประเสริฐกว่าตาดีอีกเป็นหมื่นเป็นแสนเท่า เพราะอะไรเพราะใจของท่านเป็นพระอรหันต์อย่างพระจักขุบาล ท่านเป็นพระอรหันต์ใจของตาของท่านก็บอด แต่บางองค์นะทุพพลภาพ แต่ว่าใจของท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยบุคคล สรุปแล้วก็คือหลักของพุทธศาสนาที่เราได้ศึกษาให้พวกเราศึกษา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเน้นหนักเรื่องใจนะลูกหลานนะ แนวความคิดนี่แหละ เป็นเรื่องแปลกแตกแยก ยกระดับ คนดีคนชั่วยกระดับของคน ท่านไม่ได้ยกนาฐานะนะ ถึงจะมั่งมีสีสุขร่ำรวยเป็นหมื่นล้านแสนล้านก็เถอะแต่จิตใจเต็มต่ำทรามจิตใจเลวทราม การประพฤติเลวทรามการพูดเลวทราม มันการพูดก็ดีการประพฤติก็ดีมันออกมาจากใจทั้งนั้นอ่ะ ถ้าใจคิดชั่วซะก่อนการกระทำมันก็ชั่วการพูดมันก็ชั่ว มันไหลไปทางชั่วหมด ถ้าหากว่า เงินคำทรัพย์สมบัติจะเกิดประโยชน์อะไร ถ้าคนทำชั่วแล้วเขาก็พร้อมที่จะประนามพร้อมที่จะจับเข้าคุกเข้าตารางในเมืองมนุษย์นะ ในเมื่อตายไปแล้วกันนะยมพบาลเขาก็ ลงโทษตามโทสานุโทษที่ทำ ไม่ถูกต้องจับโยนลงนรก จากนั้นก็ใช้กรรมไปเป็นเปรตไปสัตว์ที่ไรฉานไปเรื่อยละเพราะอะไรเพราะ การคิดไม่ดีการทำไม่ดีการพูดไม่ดี แต่ถึงยังไงก็ตามเมื่อเราได้ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เมื่อเราได้เรียนรู้แล้วเข้าใจแล้ว มองดูด้วยเหตุได้ผลแล้ว เราก็ควรจะปรับปรุง ตัวของเราเองนะลูกหลานทุกคนนะ ปรับปรุงกายใจของเรา ให้เรา ให้คึกนึกดูว่าในพรรษาที่จะถึงอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เป็นฆราวาสญาติโยมควรปฏิบัติตนอย่างไร ในเมื่อเราเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเราก็ควรปฏิบัติตนอย่างไร นี่แหละถ้าว่าพวกเราทำดีแล้วนะความดีก็จะเข้าสู่ตัวของพวกเราทุกๆท่านแล้วก็พร้อมกัน เรื่องจิตตภาวนาเนี่ยนะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะลูกหลานนะ ในหลักของพุทธศาสนา เรื่องจิตตภาวนาเรื่องทำจิตใจให้สงบจิตใจให้เป็นหนึ่ง จิตใจให้รู้แจ้งเห็นจริง รู้เหตุรู้ผล รู้ตามความเป็นจริง อันนี้สำคัญมากในหลักของพุทธะให้พวกเราศึกษา ตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราท่านก็ให้ความ ใส่ใจสนใจ แต่เรื่องการเป็นอยู่ทั้งนอกๆเนี่ยท่านก็ให้ความใส่ใจอยู่แต่ท่านก็ไม่ได้ ปักจิตปักใจ ถือเป็นเรื่องสำคัญ แต่เรื่องสำคัญของพระกรรมฐานอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยเรื่องจิตตภาวนา แต่ทางฝ่ายปริยัติธรรมฝ่ายเรียนหนังสืออย่างฝ่ายวัดบ้านและฝ่ายเรียนหนังสือ ท่านก็ให้ความสำคัญ การเรียนการศึกษาในพระไตรปิฎกจดจำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนั้นก็คือ เป็นปริยัติธรรมแต่สำหรับพวกเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนมาก แต่ก็เรียนพอรู้แนวทางจากนั้นให้ลงมือปฏิบัติ ท่านสอนยังไงให้นั่งสมาธิยังไงเราก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธิเวลานั่งสมาธิแล้วควรปฏิบัติตนอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านก็ให้ดูลมหายใจเข้าออกเป็นหลัก แต่หลวงปู่มั่นท่านบอกว่า เมื่อนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วนะเมื่อเรากราบพระไหว้พระในห้องพระของเราแล้ว นั่งคุกเข่ากราบอรหัง สวาขาโตกราบสุปฏิปันโนกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นกล่าวถึง3 ครั้ง จากนั้นก็พูดอิติปิโสภควาอรหังก็สุดแท้แต่เราจะได้มากน้อยแค่ไหน การสาธยายนะ เราจะอ่านหนังสือสาธยายก็ได้ในขณะที่ไหว้พระก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำจิตใจให้ของเราไม่ให้ปุงฟุ้งไปทางอื่น ให้อยู่กับตัวหนังสือในการสวดมนต์นั้น ในเมื่อเราสวดมนต์ได้มากน้อยยังไงแค่ไหนจากนั้นเราก็แผ่เมตตา นั่งประนมมือในนั่งใจลึกๆหายใจเรายาว หายใจลึกๆข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่น หัวใจอื่นๆก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการ อย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกดวงใจทุกดวงวิญญาณด้วยเทอญ นึกในใจนะ อันนี้คือเป็นการแผ่เมตตาการมีเมตตาในจิตใจเราจะไม่ผูกอาฆาตพยาบาท จองเวรกับผู้ใดใครทั้งหมดนะ พอ ขนาดใดขนาดหนึ่งแล้วก็หยวนให้อภัย นี่แหละเวลาเราจะนั่งภาวนาจากนั้นก็นั่งขัดสมาธินะ ขาขวาทับขาซ้ายขึ้นมากับปนมมือขึ้นระหว่างอก พุทโธธัมโมสังโฆ กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพราะการนั่งสมาธิภาวนาไม่ใช่ หลวงพ่อเป็นผู้สอนเป็นผู้หลวงพ่อก็ได้รับธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ากับจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาถ่ายทอดให้กับศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ฟัง เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง จากนั้นคือประกาศพระธรรมที่ได้ตรัสรู้นั่นนะมาประกาศบอกกล่าว จากนั้นพระสงฆ์ก็ได้นำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ประกาศไว้นะ มาขยายผล พวกเราได้ยินได้ฟังแล้วเป็นหนทางที่จะทำจิตใจให้สงบระงับ จากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงได้ จากนั้นเราก็นั่นนะกำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ ผ่านมาแล้วตรัสรู้มาแล้วรู้แจ้งเห็นจริงมาแล้ว ครูบาอาจารย์หลายสายหลวงปู่มั่นท่านก็ได้รู้มาแล้วครูบาอาจารย์ได้ปฏิบัติมาแล้วมั่นใจแล้ว ว่าทางนี้แหละทำเป็นธรรมจิตใจให้สงบจิตใจให้เป็นหนึ่งตัดอารมณ์ ที่ไม่ให้พวกเรา โมโหโกธาฉุนเฉียว รักโลภโกรธหลง มันก็เท่านั้นแหละมันได้อะไร มันก็ทิ้งไว้ในโลกทั้งหมด ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่แหละท่านให้ปล่อยให้ดูที่ใจ พอนั่งภาวนาจิตใจสงบแล้วจากนี้ก็มาพิจารณาดูร่างกายของเรา ร่างกายของเราเนี่ย ตั้งแต่หัวจดเท้า มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกาย อีกสักวันหนึ่งนะใจนะความรู้สึกของเรานะคือใจ ใจนะดูนะกายนะอีกสักวันหนึ่งนะทิ้งทั้งหมดนะ ไม่ต้องพูดถึง ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติญาติมิตรสหายสามีภรรยาลูกหลานญาติโกโหติกากิจการงานวัดวาศาสนาละ ขนาดร่างกายเราก็จะทิ้งนะใจนะ อย่าลุ่มหลงมัวเมาเกินไปนะใจนะ ให้สำนึกไว้ในใจเสมอนะใจนะ สรุปแล้วก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ มันสอนใจนะลูกหลานนะ ไม่ใช่ได้สอนอย่างอื่นเพราะสอนใจใจอย่างที่ว่าใจเป็นต้นเหตุแห่งความรู้สึกนึกคิด ในเมื่อเราใจของเราเป็นสัมมาทิฏฐิ ใจของเราคิดถูกต้องแล้วใจของเราเป็นศีลเป็นธรรมแล้ว การกระทำออกไปก็เป็นศีลเป็นธรรมการพูดออกไปก็เป็นศีลเป็นธรรมเพราะ ใจของเราเป็นศีลเป็นธรรมนั่นแหละ จึงท่านจึงให้อบรมเรื่องใจให้เป็นใจเป็นสัมมาทิฏฐิ ให้ใจคิดถูกต้อง ให้ใจไม่ให้คิดโลภโลเล ไม่ให้ รักโลภโกรธหลงไปทางนอกนะ ให้ดูกายดูใจของตนเอง ถ้าพวกเราประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ได้นะ ในพรรษาเนี่ยถึงจะไม่ได้ตลอดไป ได้เป็นบางครั้งบางคราวมันก็ยังดีนะลูกหลานนะ บางทีก็เปิด เทปของหลวงตาฟังเดี๋ยวนี้ เทปในแอปในอะไรมันมีของหลวงตาพอเห็นหลวงปู่ล่าก็เปิดใครชอบองค์ไหน พอเปิดขึ้นมาแล้วก็เอาไว้ที่หมอนสูงสูง สูงกว่าที่นั่งของเราจากนั้นเราก็นั่ง ภาวนาฟัง นั่งภาวนาฟัง เราไม่ต้องจดจำหรอก เสียงเข้ามาทางจิตใจจิตใจของเรารับรู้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 ก็ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง ฟังแล้วเข้าใจเข้าใจเข้าใจ นี่แหละเวลาฟังเทศ เสร็จนั้นก็พอจบกันหนึ่งแล้วก็นั่งภาวนาต่อเลย แต่ถ้ามันไม่จบอย่าไปถอยมันให้นั่งให้มันจบ ให้นั่งภาวนาให้มันจบเทศ เสร็จแล้วก็ ค่อยหยุดนะ นี่แหละถ้าเราทำได้อย่างนี้นะ ถึงจะไม่ได้ทุกวันก็ได้วันเสาร์วันอาทิตย์ที่วันว่างๆเรานั่งภาวนา ฟังเทศของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พอนั่งภาวนา พอฟังเทศจบแล้วก็นั่งภาวนาต่อ นี่แหละล้วนแล้วจะเป็นบุญเป็นกุศลแต่มีแต่ทำให้จิตใจของเรา มีหลักมีกฎมีเกณฑ์ จิตใจไม่เคว้งคว้างไม่ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึม แต่ถ้าว่าพวกเรามีแต่คิดปรุงฟุ้งอยู่ตลอดเวลา มีแต่โลภโกรธหลงมีแต่อยากในจิตในใจอยู่เสมอนะตลอดไปนะ จิตใจจะหมดกำลังนะลูกหลานนะเพราะจิตใจหมดกำลังจิตใจจะว้าเหวอ้างว้าง เงียบเหงาซึมเศร้าอะไรต่างๆไปนั่งอยู่ที่ไหนก็ซึมเศร้า มันซึมไปเพื่ออะไรซึมให้โง่นะ มันไปโง่ไปทำเพื่ออะไร เกิดมาในโลกนี้เนี่ย มันโลกนี้มันโลกหาได้ทุกอย่าง ทำไมจะเป็นซึมเศร้าซึมเศร้าให้โง่ทำไม เราต้องแสวงหา คุณธรรมเข้าสู่จิตใจของเรา ทำให้จิตใจของเราเบิกบาน อาถรรพ์ร่าเริง ต่อสิ่งที่ถูกต้อง ใคร ทำกรรมอะไรไว้กรรมนั้นก็ต้องตาม สนอง ถ้าเราทำดีแล้วเราจะชั่วได้ยังไงมั่นใจเลย ถ้าเราทำชั่วเราจะดีได้อย่างไร เราต้องบอกเราอย่างนั้นนะ เพราะนั้นเราเชื่อกรรมเชื่อการกระทำของเราเพราะนั้นเราอยู่ณสถานที่ใดดีทั้งหมดนะลูกหลานนะ ถ้าหากว่าคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดี คิดอยากจะให้เขาดีหมดต้องดัง เห็นลิงก็จะให้ดินเดินสองขา เห็นหมาก็จะให้หมาเดินสองขากับเราให้มันพูดได้เหมือนกับเรา มันได้ยังไงมันเป็นหมา มันเป็นลิง มันเป็นคนมันเป็นคนเลวมันเป็นคนชั่ว มันเป็นสันดอนสันดานแต่ละคน มีแต่เขาเราไปคิดมีแต่เราโง่เท่านั้นเอง บ่อหลมมะโก้อีกต่างหากอยากจะให้คนทุกคนอย่างได้จากใจเรา มันไม่ได้นะลูกหลานนะ ศรัทธาญาติโยมนะ เราต้องคิดนะ มีแต่ทำใจเราเท่านั้นเราเกิดมาในโลกเราจะทำยังไง เราจะเดินยังไงเราจะปฏิบัติตนอย่างไร ให้เป็นอยู่ในศีลให้อยู่ในธรรม ให้อยู่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไร ให้มีสมาธิอย่างไรให้ปล่อยวางอย่างไร ร่างกายสังขารมันไม่ใช่ตัวตนของเรานะอีกสักวันหนึ่งทิ้งแน่ๆนะใจนะ <laughs> ใจทิ้งเราจะไปไหนล่ะใจ เรามีคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจเพียงพอหรือยัง เราได้คุณธรรมในระดับไหนแล้วนี่ขณะนี้ <coughs> สิ่งเหล่านี้ให้พวกเราทบทวนดูตนเอง ถ้าเราทบทวนดูตนเองอยู่เสมอเสมอจะเป็นผู้ไม่ลืมตัวนะทุกลูกหลานนะ จะไม่ลืมเจ้าของจะไม่หลงเจ้าของ เราอยู่ในสถานะไหนควรจะปรับปรุงแก้ไขกายวาจาใจของตนอย่างไร เราก็รู้จักสถานะคนอื่นอีกต่างหาก เมื่อรู้ตนแล้วก็ต้องรู้คนอื่นอีก คนอื่นเขาเป็นยังไง สัตว์สาราสิงเขาเป็นยังไง เราจะช่วยเหลือเขายังไง หรือเราช่วยเหลือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพอเราช่วยไม่ได้ช่วยตนเองนั่นนะ ต้องทำตนให้เป็นคนดีคิดดีทำดีอยู่ณสถานที่ไหนก็ร่มเย็นเป็นสุข อยู่ในภูผาป่าไม้อยู่ในถ้ำอยู่ตามลำพังก็มีแต่ความสุขใจ เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าเรารู้จักวางตัวรู้จักปล่อยวางนะ รู้จักโลก รู้จักคดีโลกรู้จักคดีธรรม คดีโลกมันเป็นอยู่อย่างนั้นตั้งแต่เรายังไม่เกิด ในคดีธรรมนะก็เอาเข้ามาปรับปรุงแก้ไขใจของเราเอง ถ้าเราถูกใจของเราเป็น ผู้บริสุทธิ์ตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะแล้วเป็นพระอรหันต์แล้ว อยู่ที่ไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะเพราะอะไร เพราะใจของเรา รู้จักปล่อยวางรู้จักเพียงพอรู้จักพอดี ถ้ารู้จักใจของเรายังหิวยังอยากหายยังกระหายยังอยาก จะเป็นนั้นอยากจะเป็นนั้นอยากจะให้คนนั้นเป็นนั้นอยากจะให้คนเป็นนี้เป็นอย่างนี้อย่าง ใจของเราจะมีแต่ความทุกข์นะลูกหลานนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต
สัพพสันตา
ภาวาสิโต สัพพเวรมติกันโต นิ บุโต จตุวังภาวาส ปิติโย วิวัชชันตุสัพพโร วินาศตุมาเต ภาวะตวันตารายโย สุขีทิ คายุโก ภาวะอภิวันทนาสีลิสนิต วุธาปาจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ปาลังยาสสัทธาตถากาเต
อาจาลาสุปฏิทิตา
สีลัญจายัตตะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัตสติอุชูภูตันจดัตนัง อาดาเลโตติตังอาโหอาโมคันตัสชีวิตัง ตัสสมาสถานจสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อันโนยนเชทเมธาวีสารังบุทธานาสาสนัน ติภวตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามบามบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา ตามบาธรรมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา ตามบาสังขานุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา